ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ ไอดอลของไอคอนอย่างซีดาน เจ้าชายลูกหนัง เอนโซ ฟรานเชสโคลีลีลาดังบทกวี เรียงร้อยลึกล้ำ ในบรรทัดชัดเจน เคลื่อนไหวนุ่มสวย พลิ้วสุดปลายสตั๊ด ไม่พันกันยุ่งเหยิง ท่วงท่าสง่างามยากเลียนแบบ เป็นธรรมชาติ ไม่ฝืนหรือเร่งเร้า เขาคือประกายความหวังให้เด็กรักฟุตบอลหลายคนทั่วโลก คนที่ปลาบปลื้มเขาและเติบโตมายิ่งใหญ่กว่าได้อีก คือซีเนดีน ซีดาน วันนี้ฟังเรื่องราวไอดอลของหลายๆไอคอนคนนี้กันครับ ตัวเทพในตำนาน เอนโซ ฟรานเชสโคลี เมื่อเขาปรากฏตัวในสนาม คุณจะเห็นวินาทีแห่งความสุข เมื่อเขาปรากฏตัวนอกสนาม คุณจะเห็นวินาทีแห่งบารมีที่สั่งสม ไม่ได้ซื้อ หรือบังคับครอบครองจากใครมา การเล่นของเขาติดตาตรึงใจ เหมือนถูกดึงไว้ด้วยมนต์ที่เขาร่าย เมื่อเจ้าชายลูกหนังอย่างเขาเยื้องกราย มันคืออันตราย พิษสงที่ถูกคายทำให้คนที่จับตายต้องอับอาย น่าเสียดายเล็กน้อยที่เขาอยู่ร่วมยุคกับมาราโดน่าเลยถูกบดบังความโด่งดังไปพอสมควร แต่เปเล่ก็ยกย่อง และมองเขาว่าเป็นของจริงคนหนึ่ง เพราะฟรานเชสโคลีคือชื่อหนึ่ง และเป็นชื่อเดียวในนามทีมชาติอุรุกวัย ในสุดยอดนักฟุตบอล 100 คนที่ยังมีชีวิตอยู่ที่เปเล่ได้จัดอันดับไว้ครับซีเนดินซีดานไม่เคยปิดบังว่ายกฟรานเชสโคลีขึ้นไว้บนหิ้งในใจ แล้วสักการะบูชาฟรานเชสโคลีด้วยการตั้งใจเลียนแบบวิธีการเล่นมาเต็มๆซีดานเคยเล่าว่าแบบนี้แหละที่ต้องการอยากจะเป็น อยากจะเล่นให้ได้ และเห็นฟรานเชสโคลีเป็นแม่พิมพ์ พอมีลูกชายคนแรกซีดานก็ไม่ต้องขบคิดให้วุ่นวาย หรือค้นหาแรงบันดาลใจจากไหนให้ยุ่งยาก มาเพื่อตั้งชื่อลูก ชื่อนำหน้าของสายเลือดจากซีดานก็คือเอนโซนั่นเลยครับที่ถูกแจ้งลงไปในใบเกิดจุดเริ่มต้นของชีวิตอยู่ที่เมืองมอนเตวิเอโอแห่งอุรุกวัย ในต้นตระกูลที่มาจากอิตาลี ในบรรยากาศที่ทีมชาติอุรุกวัยยังคงไม่ส่างซาจากคำว่าแชมป์โลกเท่าไหร่นัก ผสมกับเลือดนักฟุตบอลเข้มข้นจากพ่อ ที่เล่นฟุตบอลแบบพาร์ทไทม์หารายได้เสริม และเป็นตัวยงของเพนาลอลอิทธิพลฟุตบอลทั้งในตัวและนอกตัวนี้ครอบงำความคิดของฟรานเชสโคลีเต็มรูปแบบ เขาหลงไหลเกมมันสวยงามนี้เป็นอย่างมาก และมันไม่ได้ยากสำหรับเขาที่จะเล่นมัน ลงถนนเก็บหน่วยกิตลูกหนังที่ไซสตรีทสเตเดียมเฉกเช่นตำนานทั่วไป แต่ลีลาที่เลื้อยไปมา จังหวะจะโคนที่เหลือกิน มันโดดเด่นเกินเพื่อนร่วมรุ่นคล้ายกับว่าเขาได้รับพรสวรรค์ทางฟุตบอลมาตั้งแต่แรกเริ่ม บุคลิกเงียบขรึม พูดน้อย ขี้อาย จากข้อมูลเห็นว่าเขาเข้าเรียนในโรงเรียนที่เน้นเรื่องศาสนา ไม่ออกนอกลู่นอกทาง ระหว่างที่กำลังเรียนหนังสือมีเรื่องเล่าว่าฟรานเชสโคลีมีโอกาสไปทดสอบฝีเท้า พอเล่นบอลโรงเรียนได้โหด จนไปเข้าตาแมวมองยักษ์ใหญ่อย่างสโมสรเพนาลและลิเวอร์เพลแต่ไม่มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้น นั่นเป็นเพราะข้อหาคลาสสิก คือร่างกายผอมบางที่ฟรานเชสโคลีมีนั้น ไม่เหมาะสมกับเกมกีฬานี้ เขาเลยเก็บเอาความผิดหวังนั้นมาระเบิดฟอร์มกับบอลโรงเรียนจนได้ชื่อเสียงในระดับท้องถิ่นมามากมาย ฟรานเชสโคลีประคองตัวในทั้งการเรียนและฟุตบอลไปพร้อมๆกัน และได้เซ็นสัญญาอาชีพจนได้กับสโมสรท้องถิ่นในลีกอาชีพ แต่ภายหลังฟรานเชสโคลีเปิดเผยว่าที่จริงแล้วมันคือการตัดสินใจของเขาเองล้วนๆ ไม่ได้มีใครปฏิเสธเขาตามที่พูดกัน นั่นคือก้าวใหญ่สำคัญในชีวิตก่อนที่จะผ่านวัย 20 ของฟรานเชสโคลี เขาเริ่มสำแดงเดชในวิถีฟุตบอลที่แตกต่าง คลาสสิกแบบธรรมชาติ เล่นด้วยความสวยงาม บนรูปร่างที่สะโอดสะองผอมเพรียว บวกกับใบหน้าคมคาย ฉายา The Prince เจ้าชายถูกมอบให้เขาจากเพื่อนร่วมทีม ซีซั่นแรกที่เริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอลเต็มตัว ดาวรุ่งอย่างเขาช่วยสโมสรได้เยอะ ทำอันดับได้ดีในลีกแบบก้าวกระโดด และมีพัฒนาการเป็นผลงานที่จับต้องได้ในซีซั่นต่อมา โดยเฉพาะปีสุดท้ายที่เขาอยู่ที่นี่ ฟรานเชสโคลี่ดังไปก้องเมืองกับฟอร์มการเล่นที่ตะลึงตา รับรู้กันว่าเขาคือตัวรุกที่อันตราย แต่ยังไม่มีคำกำกับชัดเจน ถึงสไตล์แห่งตัวตน เจ้าชายเติบใหญ่ อำนาจบารมีเริ่มสั่งสม มันเป็นไปของมันเอง ทีมชาติเรียกเขาเข้าไปลุยทัวร์นาเมนต์โกปาอเมริกา ฟรานเชสโคลี่จบทัวร์นาเมนต์นี้ด้วยแชมป์และได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ นี่คือสัญญาณให้สโมสรใหญ่ต้องรีบขยับ ในเวอร์ชันที่ปรับปรุงใหม่ของฟรานเชสโคลี่นี้ เป็นที่ต้องการทันทีสำหรับสโมสรลิเวอร์เพลทยักษ์ใหญ่อาร์เจนตินา คราวนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อนลิเวอร์เพลทยอมจ่ายเงินมหาศาลถึง 300,000 เหรียญซึ่งการมาที่ลิเวอร์เพลทที่เป็นสโมสรใหญ่ คือบททดสอบของจริงของฟรานเชสโคลี่ซีซั่นแรกเป็นเรื่องยากสำหรับเขา มีเรื่องเล่าว่าฟอร์มหลุดเพราะถูกจับไปเล่นตำแหน่งที่ไม่ถนัด แฟนบอลก็ไม่ค่อยชอบการมาถึงของเขาเท่าไหร่ แต่ปีต่อมาผู้หลักผู้ใหญ่ในสโมสรก็ให้ไอเดีย ที่ไปจุดประกายการเล่นแนวทางใหม่ นั่นคือเบอร์ 9 ครึ่ง เมื่อจับทางได้เขาก็ยกระดับตัวเองขึ้นมา ในขณะที่กองหลังยุคนั้นยังตั้งรับกันแบบเดิมๆ ฟรานเชสโคลี่ขายฟอร์มร้อนยิงได้ถึง 29 ประตู เป็นดาวซัลโวท็อปสุดของลีกอาร์เจน และเป็นผู้เล่นต่างชาติคนแรกที่ได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมของลีกระหว่างอยู่ลิเวอร์เพลทมีข่าวลือว่าฟอร์มเทพของเขาไปเข้าตาแก๊งค้ายาโคลัมเบีย ที่ครอบครองสโมสรหนึ่งอยู่ แล้วอัดเงินไม่อั้นในการทำทีม มีการติดต่อซื้อขายกัน แต่ฟรานเชสโคลี่ปฏิเสธไม่เข้าร่วม เขารักที่จะเล่นให้ลิเวอร์เพลทไปแล้วลีลาของเขาเริ่มชัดเจนฟรานเชสโคลี่เล่นได้เหมือนกับของลง เขาล่องลอยเลื้อยเลี้ยวลื่นไหลในลีลาล้ำลึก ไปกับลูกบอลได้อย่างสวยงาม หาจังหวะทำสกอร์ได้เก่งกาจเลี้ยงหักล็อกหลบกองหลังฝั่งตรงข้ามระเนระนาด การยิงบอลของเขาก็ล้ำยุค ไม่ใช่การอัดโครมแบบเอาสะใจ แต่มันคือการคิดคำนวณทิศทางมาแล้ว ว่าจะทำอย่างไรให้เกิดสกอร์ เมื่อฟุตบอลโลกปี 86 เริ่มขึ้นที่เม็กซิโก โลกถึงได้เริ่มคุ้นชื่อเขา เขาช่วยทีมผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ไปได้ แต่เจอความเขี้ยวของอาร์เจนตินาขย่ำไป กลางยุค 80 ระบบถ่ายทอดสด ระบบภาพและเสียงพัฒนาขึ้นไปมากที่ยุโรปเริ่มเห็นวิธีการเล่นของเขา เข็มทิศชีวิตจึงชี้ไปที่นั่น ราซิ่งคลับปารีสเป็นสโมสรที่ได้ตัวเขาไปทั้งที่สโมสรเพิ่งขึ้นมาเล่นลีกสูงสุด มันคือความท้าทายสำคัญในชีวิต ฟรานเชสโคลี่ยังคงพลิ้วไหว แบกทีมด้วยผลงาน 14 ประตู เป็นดาวซัลโวของสโมสรในลีก พอกลับไปเล่นให้ทีมชาติในถ้วยโกปาอเมริกาอีกครั้ง ก็พาอุรุกวัยป้องกันแชมป์โกปาได้ ฟรานเชสโคลี่สร้างฐานความนิยมในฝรั่งเศส และยุโรปได้กระหึ่มใจ ยูเวนตุสมองมายังเขาเพราะอยากจะให้เขามาเล่นทดแทนมิเชล พาตินีผู้เล่นคลาสเอสแห่งยุคที่กำลังโรยลา แต่มันไม่เกิดขึ้น ฟรานเชสโคลี่ยังคงช่วยสโมสรต่อไป ความเฉยชาของสโมสร ไร้ความทะเยอทะยานในความสำเร็จฟรานเชสโคลี่ที่เป็นดาวยิงสูงสุดของสโมสรถึง 3 ปีติด แต่สโมสรก็ยังห่างไกลจากแชมป์เขาจึงเริ่มเหน็ดหน่าย เขาอยากจะเป็นนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จในยุโรป เมื่อมาร์เซย์ยักษ์ใหญ่ในลีก และเป็นแชมป์ลีกด้วย ยื่นข้อเสนอมาฟรานเชสโคลี่จึงตัดสินใจ แสดงฟุตบอลในคลาสของเขาที่ฝรั่งเศสต่อ แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่เขาอยู่กับมาร์เซย์เพียงแค่ปีเดียว แต่มันคือแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ให้กับเด็กที่นั่น ซึ่งมันเกิดขึ้นทุกครั้งที่ฟรานเชสโคลี่ลงสนาม หนึ่งในนั้นคือซีนาดินซีดาน ที่เฝ้ามองความสง่างามของเขา แบบตาไม่กระพริบ เวลาเข้าสนามไปเชียร์โอลิมปิกมาร์เซย์ซึ่งถือเป็นทีมรักที่นี่เขาประสบความสำเร็จครั้งแรกในยุโรปได้แชมป์ลีกมาครองสักที หลังฟุตบอลโลกปี 90 ฟรานเชสโคลี่ดังก้องยุโรป เขาเลือกท้าทายตัวเองอีกครั้ง มุ่งหน้าไปที่เกาโซซีรีอาลีกที่ดีที่สุดในโลก นักเตะระดับท็อปมากระจุกรวมกันที่นี่ เขาเซ็นกับกายาลี่และเป็นเดอะแบกของสโมสร พากายาลี่ฝ่าคลื่นลมรุนแรงในซีรีอายิงไม่กระจายแต่จ่ายกระจุย พอระบบบอลที่เปลี่ยนแปลง เขาถูกจับถอยตำแหน่งที่ยืนในสนามลงมา แต่ภาพรวมเขาก็ยังเป็นที่รักของแฟนๆ และจากที่นี่ไปต่อที่โตริโนในฐานะตำนานคนหนึ่งของสโมสร บอลที่อิตาลีสร้างความยากลำบากในสไตล์การเล่นของฟรานเชสโคลี่ไม่น้อย พอมาที่โตริโนยิ่งไปกันใหญ่ อาจด้วยที่เขาไม่ได้อยู่ในวัยแห่งพลัง อายุอานามก็เลยเลข 3 มาแล้ว ฟรานเชสโคลี่จึงถูกถอยตำแหน่งออกมาจากหน้าปากประตูไปอีกไกล สกอร์เลยไม่ค่อยถูกลั่นจากสตั๊ดเขาเท่าที่แฟนบอลคาดหวัง เพียงแค่ปีเดียวที่โตริโนก็ถึงเวลากลับบ้านหลังที่ 2 ที่ชื่อว่าลิเวอร์เพลทเมื่อเขาสวมใส่เสื้อที่มีเส้นสายสีแดงพาดผ่านบนสีขาว ความมั่นใจก็กลับมาอีกครั้ง มันไม่ใช่การเล่นแบบขาลงแต่อย่างใดลิเวอร์เพลทมอบหมายงานที่ฟรานเชสโคลี่เชี่ยวชาญให้ทำผลก็คือในปีแรกที่ return เขากลับมายิงกระจายและจ่ายกระจุยอีกครั้ง ประสบการณ์ที่บ่มเพาะความเก่าที่พกมาจากยุโรปทำให้น้องๆเล่นตามกันแทบไม่ทัน พาน้องๆทีมชาติอุรุกวัย ยกแชมป์โกปาอเมริกาได้อีกครั้ง พาสโมสรเก็บแชมป์ลีกรัวๆจนได้ไปถึงแชมป์โกปาลิเบร์ตาโดเรสที่ศักดิ์ศรีเทียบเท่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทางฝั่งยุโรปในปี 96 ซึ่งแชมป์นั้นได้นำไปสู่เหตุการณ์ประทับใจ เพราะมันคือการพบกันระหว่างเด็กหนุ่มที่กำลังจะเป็นตำนาน กับตำนานที่เด็กหนุ่มคนนั้นเฝ้ามองมาตลอด ความรู้สึกของถ้วยนี้แตกต่างจากบอลลีกไปอีกขั้นยูเวนตุสพบกับลิเวอร์เพลทแมตช์นี้คือ dream match ของซีดานอย่างแท้จริง เพราะเขาสร้างชื่อมาได้พอสมควรอยู่แล้วที่ยูเว่ผลของแมตช์นี้ลิเวอร์เพลทแพ้ไปครับ ซีดานเดินมาหาขวัญใจ เพื่อบอกความในใจและขอแลกเสื้อ ซีดานก็จะเขินๆหน่อยตามภาพ ส่วนฟรานเชสโคลี่ก็ปลื้มใจเช่นกันที่รับรู้ว่าซีดานมองเขาเป็นฮีโร่ วันสุดท้ายที่เขาได้เหยียบผืนหญ้าในฐานะนักฟุตบอล ในแมตช์อำลาที่จัดขึ้น เพื่อยกย่องเกียรติยศของฟรานเชสโคลี่แฟนบอลกว่า 70,000 คน รวมแฟนบอลของโบคาจูเนียร์บางส่วน เดินทางมาร่วมเป็นพยานในศักดิ์ศรีนั้น รวมทั้งผู้นำของทั้งอุรุกวัยบ้านเกิด และอาร์เจนตินาสถานที่สร้างชื่อ ก็เดินทางมาเช่นกัน เพื่อเป็นเกียรติให้กับอาชีพที่ยิ่งใหญ่ของเขา เขาคือตัวเทพในตำนานคนหนึ่งของวงการครับ เป็นฐานรากหนึ่งของฟุตบอลสมัยใหม่ โดยที่ใช้สไตล์เป็นปัจเจกรังสรรค์มัน แม้จะไม่มีถ้วยแชมป์มากมายจนต้องต่อตู้ แต่วิธีการและรูปแบบการเล่นนั้น ถูกยกย่องให้เป็นบรมครู มีบารมี เป็นที่ยอมรับแผ่ออกมาจากร่าง เป็นบารมีที่เขาสั่งสมมันด้วยสตั๊ดด้วยความคิดสร้างสรรค์ ด้วยวินัยในอาชีพ และด้วยความรักเกมลูกหนัง ไม่ได้เอาเงินซื้อ หรือบังคับครอบครองจากใครมาแต่อย่างใดครับ ในความสำเร็จที่แท้จริงนี้ที่ยิ่งใหญ่กว่าแชมป์ใดๆของฟรานเชสโคลีก็คือการเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนเป็นแสนเป็นล้านคน แบบเขานี่เลยครับ มีไอดอลของเพื่อนๆหลายคนครับ ที่ยกให้ฟรานเชสโคลีเป็นคนหนึ่งในดวงใจ หากเพื่อนๆ ทราบว่าเป็นคนไหนบ้าง ก็บอกเราในคอมเมนต์ได้นะครับ เรื่องราวชีวิตของฟรานเชสโคลีตัวเทพฟุตบอล อาจเรียบเรียงไว้ไม่ครบถ้วน เพราะนี่คือการเดินทางในอาชีพเกือบ 20 ปี ยากที่จะย่นย่อลงมาในคลิป 10 นาทีที่ท่านกำลังชม ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ